รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ชาวหนีเที่ยวกันวันนี้เราอยู่กันที่โอกินาว่านะครับ วันนี้เนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปกินเนื้อย่างที่มีเทคโนโลยีในการย่างแบบใหม่ จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวต้องติดตามครับ จากนั้นเนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปชมความงดงามของธรรมชาติที่หน้าผามันซาโมะและปิดท้ายวันนี้นะครับกันด้วยพิซซ่า in the sky จะอร่อยสมการรอคอยหรือเปล่า พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาหนีเที่ยวกันครับ
เทคโนโลยีใหม่ แต่ว่ามันจะดีเหรอวะ คือถ้าอาจารย์เฉลิมชัยมาด่าเลยอะคือมันต้องไม่มี feel มึงเข้าใจไหมมันต้องมี feeling
นี่เหมือนอยู่เมืองไทยเลยอ่ะ มันก็มีความเป็นงวงช้างจริงๆนะ
มันเหมือนช้างเลยอ่ะ พูดอยู่นั่นแหละ คนนั่งรอตั้งชั่วโมงหนึ่งแล้วรอทำไม เสียบรรยากาศยิ่งหิวหิวอยู่
ยุคนี้ต้อง True ห้าจี เครือข่ายอันดับหนึ่ง ห้า ปีซ้อนจาก เอ็น เพิร์ฟ ข้าวตราฉัตร สะอาดได้ใจ ปลอดภัยได้ตรารับรอง
ตอนนี้นะคะเรามาถึงปราสาทชูริแล้วนะคะ แต่ว่าข้างหลังลีตรงนี้ค่ะ เรียกว่าอิชิมง ซึ่งมันเป็นของที่ยูเนสโก World Heritage ด้วยเขาอนุรักษ์เอาไว้ค่ะพี่ฟุก
ครับ
พี่ฟุกได้อยู่ถูกจุดมากเลยเพราะจุดนั้นเนี่ยเป็นจุดที่ควรอนุรักษ์เอาไว้
ทำไมไว้ถ่ายรูปฮะ
ไม่ใช่ แต่ว่าตัวปราสาทนะคะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในกัน
เชิญตามสบาย
อ่ะเชิญถ่ายแบบต่อไป
ใช่คุณผู้ชมครับสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกเลยนะครับพอเดินเข้ามาเนี่ยมองไปเนี่ยแค่เห็นประตูอย่างเดียวเลยนะผมนึกว่าเราเนี่ยอยู่ประเทศจีนไม่ได้คิดว่าตัวเองอยู่ญี่ปุ่นน่ะเนี่ยเนาะมันดูจีนๆน่ะ
ที่ปราสาทซูรินะคะ สิ่งที่เด่นเลยของที่นี่นะคะ เพราะว่าสถาปัตยกรรมนะคะ จะเป็นของศิลปะของริวกิวค่ะ ซึ่งจะเห็นเลยว่าหลังคาอะไรเงี้ยจะเป็นสีแดงไปหมด ทั้งหมดที่เห็นเคยถูกทำลายมาหลายทีแล้ว เพราะว่าสงครามโลก แต่ว่าเขาก็อนุรักษ์พยายามจะปรับปรุงให้เหมือนเดิมมากที่สุดแบบที่เราเห็นกันตอนนี้ค่ะ อย่างที่เห็นนะคะว่าปราสาทบันไดจะมีบันไดแบบนี้นะคะ แบบธรรมดา แล้วก็จะมีแบบนี้ คือไม่ใช่ว่าบันไดไม่เท่ากันหรืออะไรนะคะ เขาตั้งใจค่ะ เพราะว่าถ้าจะเห็นนะคะเชฟของบันไดจะลาดลงเพื่อที่ว่ากันน้ำท่วมไปในตัวค่ะ แหมอยู่สูงขนาดนี้กับบนเขาแล้วยังคิดว่าน้ำท่วมอีก แต่ว่าไม่แน่นะคะ เพราะว่าโอกินาว่าเป็นที่ที่มีพายุมาบ่อยมาก มันก็จริงว่ามันมีสิทธิ์จะท่วมได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าราบเหมือนบันไดธรรมดาอาจจะเอาไม่อยู่ เขาต้องเป็นเทลงอย่างนี้เลย เพื่อให้น้ำออกมาค่ะ ว้าว เราอยู่ในร้านอะไรคะพี่
เราอยู่ในร้านเนื้อย่าง ซึ่งจริงๆแล้วมันมีอย่างอื่นด้วยนะ คือมีหมูด้วย มีซีฟู้ดด้วย แต่เราไม่สั่ง
แหมร้านนี้เขาอุตส่าห์มีเนื้อดีให้เลือกหลายหลายแบบ แล้วก็อยู่ในเมืองที่แบบใกล้เคียงนี่เนื้อดีหมดใช่ไหม
ใช่ คือคือเนื้อเนี่ยแบบเดียวกันสมมติแบบเดียวกัน เขามี
ค่ะ
สามสี่ เกรดเลย
อืม
นะฮะ เราก็เลือกมาแต่สิ่งที่ดีที่สุด อย่างเช่นอันนี้ อันนี้เป็นส่วนริบเห็นไหมคุณผู้ชมดู อันนี้คืออันดับสองนะฮะ จากถูกสุด อันนี้คือแพงคืออันดับสี่ ดูความแตกต่างชัดเจนนะฮะ ดูจากจานง่ายๆ และดูมันที่แทรก มันแทรกแบบละเอียดอ่อนกว่านะครับ แค่นั้นแหละ ส่วน เนื้อย่างเนี่ยสำคัญที่สุดคือเรื่องของไฟ ผมเนี่ยเป็นคนชอบเตาถ่านมากกว่า อันนี้มันเตาแก๊สอย่างแรกก็ชอบน้อยกว่าหน่อยละ
มาที่นี่นะคะ นี่มันคือโกยะนี่ มันคือมะระค่ะ ซึ่งมันอร่อยจริงๆ แล้วมันเป็นของโอกินาว่า แล้วมันมีประโยชน์ด้วยหลายอย่าง ทั้งลดน้ำตาลในเลือด ลดความอ้วน และยังมีอีกนะคะ ลองไป search ดูได้ ถ้ามาต้องชิม
ร้านนี้นะครับคุณผู้ชมคือผมเนี่ยนั่งรอมาให้มันร้อนนานมาก สำหรับผมนะมันไม่ร้อนเวลาเราเราปิ้งเนื้อมันต้อง ถูกไหมหรือมันจะมีกลิ่นอะไรก็ว่าไปความหอมแต่ผลปรากฏว่าเขาบอกอันนี้มันเป็นแบบแก๊สรุ่นใหม่ฮะ มันจะทำให้ไม่เบิร์นข้างนอกแล้วมันจะนุ่มกว่า ส่วนตัวนะเอาจริงๆมันไม่ได้หรอก มันต้องแรงกว่านี้ แต่ว่าอันนี้เป็นสิ่งที่เขาตั้งใจเลยนะคือมันไม่ใช่ว่าไม่ดีนะคือผมเชื่อว่าเป็นของดีที่สุดที่มันมีนะตอนนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่ แต่ว่ามันจะดีเหรอวะ คือมันก็สุกนะเพียงแต่ว่ามันไม่ มันไม่มีกลิ่นที่เราอยากได้แล้วมันก็ไม่มีความหอมของเตาถ่านอ่ะ เนี่ยมันก็สุกแล้วเนี่ย อืม นุ่มดี เขาบอกว่าเขาเรียกคอมเมนต์ให้ย่าง พร้อมๆกันเยอะๆเพราะว่า ผมเดาว่ามันรอนาน
ปกติจะชินกับไฟแรงๆ แล้วข้างนอกมันจะกรอบๆนิดๆ แต่อันเนี้ยมันไม่ใช่ แต่มันเป็นสไตล์ของเขา
อืม
มันก็นุ่มดีอะ
คือนุ่มเนื้อมันดีมากเอางี้ดีกว่าแต่ถ้าถามว่า ฟิน เท่ากับที่กินเนื้อย่างปกติไหม ไม่ อืม
เพราะไม่คุ้นเคยด้วย
ไม่ไม่คุ้นเคยแล้วก็
อืม
อืมเดี๋ยวขอกินไปจนจบก่อนแล้วจะบอกว่าจะให้เลือกกินแบบธรรมดาหรืออยากกินแบบนี้มากกว่ากันถ้าเกิดว่าให้กลับมาใหม่
แต่ตอนเนี้ยมันเริ่มแรงขึ้นแล้วอะมันเริ่มผุดผุดละ เนี่ย เนี่ย มันเริ่มแรงขึ้นแล้ว เป็นไงคะพี่ฟลุ๊ก
คือ ส่วนตัวแล้วนะรู้สึกว่าสรุปได้ว่าเท่าที่กินเนื้ออร่อยเนื้อดีนะครับเอ่อ
เครื่องเคียงก็ดี
คือทุกอย่างดีหมดเลยอะ
อืมค่ะ
แต่มันไม่มันไม่มีเสียงซู่ซ่ามันไม่มี feel อะคือ feel ไม่มา
แล้วเนื้อมันก็จะไม่มีความไหม้ข้างนอก ถ้าคนที่จะชอบแบบให้มันแบบ
นิดๆอะคือสีมันไม่สวยอะคือมันเออมันสีมันก็ไม่สวยอะ
เกรียมนิดๆอ่ะ เออ แต่อร่อยไหมอร่อย มาได้ไหมมาได้
เอออร่อย
แต่แค่อย่าไปติดกับความฟู่ฟ้าฟู่ฟ้าของไฟอ่ะ
ดีมาก มันเหมือนอะไรรู้ไหม ผมว่ามันเหมือนหนังได้รางวัลแต่ไม่ดัง คือเหมือนกับว่าเป็นหนังที่ไป
ฟินไม่สุด
เทศกาลเมืองคานหรือหนังที่ไม่ได้ออสการ์แต่ไม่มีคนดูอะ
อืม
ประมาณ Life is Beautiful อย่างเงี้ย
คือมันสงบมากนะ
มันไม่ใช่ไททานิกอะคือนึกออกไหมคือมันต้องไอ้ที่มันดีมันต้องดังด้วยแล้วแบบว่าฟินด้วยอันเนี้ยมันคือหนังดีแต่ไม่ดัง
ถ้ามาโอกินาว่าอีกมากินไหม
ก็ถ้า จะไปลองร้านบ้านๆก่อนนะคือคือชอบ feel มากกว่าคือเนื้อย่างมันคือ feeling ถูกไหมคือเราต้องกินอะไรที่มันแบบ ได้ feel อันนี้มัน อร่อยแต่มันไม่ feel ไม่มาว่ะ
อร่อยนะ
อร่อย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 เลยดีงาม นี่ดูสีกับหมู เออ มันไม่ เนี่ยสีมันไม่น่ากินอ่ะ
คนกินก็เงียบไปด้วย
เนี่ยพยายามพยายามเงี่ยหูฟังอ่ะ
คือ เราอาจจะไม่พูดดีพอ อ้าวแต่เขาบอกว่ามันจะนุ่มอะไรอย่างเงี้ยมันก็นุ่มจริง
คือถ้าอาจารย์เฉลิมชัยมาด่าเลยอะคือมันต้องไม่มี feel มึงเข้าใจไหมมันต้องมี feeling feeling มันไม่มี
เนื้อผู้ดีอังกฤษ สำรวมเงียบๆ
สนับสนุนโดย True Vision มองโลกได้ล้ำกว่า สายดื่มต้องมี ซี พี โบโลน่าพริกลองเลย
นี่เหมือนอยู่เมืองไทยเลยอะ สาบานได้เลยครับว่าเราเนี่ยอยู่โอกินาว่าจริงๆ ผมเดินมาตอนแรกผมนึกว่าลงมาเฮ้ยอยู่บางแสนเว้ย <laughs> คือมันมีความเป็นแบบประเทศไทยหรือตลาดแถวบ้านเรายังไงไม่รู้อะไม่เพราะว่าปกติญี่ปุ่นเนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็นแบบเนี้ย
เออจริง
นี่มันไม่ไม่เคยเห็นแขวนอย่างนี้ในชีวิตเลยอะ
เออจริงจริงจริง มีช้างไทยด้วย
เออเขาซื้อมาจากเนี่ยครับโบเบ้เนี่ยเดาเอา โอ้ไอติมอย่างเยอะเลยอ่ะ โหมันเยอะเงี้ย ขนาดไม่ชอบกินไอติมมันยังดูน่ากินเลยอ่ะ เฮ้ยมันยิ่งใหญ่อ่ะโอ้โห
พูดแล้วหิวเลย
มันดูเยอะมากเลยอ่ะไป นี่ครับ
ค่ะ ตอนนี้เราเดินไปไหนอยู่นะคะพี่ฟุ๊ก
แหลมพรหมเทพแหลมพรหมเทพ
ไม่ใช่
เอ่อไปหน้าผามันสโมะครับ
มันสโมะ
เขาว่าเขาเขาบอกว่าชื่อยังไง
อ๋อ เห็นรูปแล้วจริงๆ
อืม เป็นไงครับ
สวยมากนะ
ผมอะยังไม่เห็นเลย
พี่ฟุ๊กบอกว่าคล้ายๆแหลมพรหมเทพ
ไม่หรอกผมไม่ได้บอกโปรดิวเซอร์บอก
อ้าว
ผมไม่ได้เห็นอะไรเลยแล้วเนี่ยผมก็มาแบบไม่ได้คิดอะไรเลยเพราะว่าว่างช่วงนี้จัดมาสองวัน
คือเราอะเปลี่ยนแผนด่วนค่ะเนื่องจากว่าตอนแรกเราจะไปจอร์แดน
เออ ใช่ใช่
เราก็เลยเปลี่ยนด่วน เลยเปลี่ยนมาเป็นโอกินาว่าแบบสองวัน สองวันล่วงหน้าจริงๆ
ถูก โอ้ยแทงคอโอ้ยแทงคอ
นี่ค่ะถึงแล้วค่ะ แต่ว่าพี่ฟุกถ่ายรูปก่อนนะคะ
ถ่ายรูปอยู่ครับ
เฮ้ยมันก็สวยนะ
มันก็มีความเป็นงวงช้างจริงๆนะ
ใช่ มันเหมือนช้างเลยอ่ะ ถ้ายืนตรงนี้นี่ยิ่งใช่เลยอ่ะ แล้วก็จุดเด่นอีกอย่างนะคะ ของที่นี่นะคะ คือน้ำจะใสมาก มองไปอ่ะน้ำมีหลายสีเลยค่ะ จริงๆแล้วนะคะ เสียดาย เพราะว่าทริปเนี้ยมีวันน้อยไปหน่อย คือไว้มีโอกาสนะ จะพาไปเกาะต่างๆของโอกินาว่า เพราะว่าจริงๆแล้วอะโอกินาว่าเป็นเมืองทะเล แล้วเกาะต่างๆเขาอะมันก็จะสวยมาก แต่ครั้งนี้เรามีเวลาน้อยเนอะพี่ฟุกเนอะ
คือเรามีเวลาแค่สามคืนนั่นเองนะครับเราก็เลย่
ใช
เอ่อจะพาไปดูแหล่งท่องเที่ยวสำคัญสำคัญแต่ส่วนของทะเลทั้งหลายเนี่ย
ไว้มีโอกาสจะพามาอ่า
อืม
ดูแล้วต้องใส เพราะว่าขนาดเราอยู่ในเมืองพี่ฟุกดูสิ
สวยงามมาก
ใสมาก
นี่ระหว่างนี้นะฮะน้องลีถ่ายรูปเนี่ยผมเล่าประวัติสั้นๆของโอกินาว่านิดหนึ่งคุณผู้ชมเอ่ออย่างแรกคือคงทราบว่าโอกินาว่าอยู่ในประเทศญี่ปุ่น นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตามภูมิศาสตร์เนี่ยโอกินาว่าเนี่ยไม่ได้อยู่ใน ญี่ปุ่นซะทีเดียวมันอยู่ใกล้กับไต้หวัน มากกว่าญี่ปุ่นนะครับและญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ไปยึดโอกินาว่ามานะครับพอไปยึดเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เกิดสงครามโลกนะฮะตอนนั้นเนี่ยญี่ปุ่นจะต้องคืนโอกินาว่าเนี่ยให้กับไต้หวันแต่ว่าไปตกลงกับอเมริกายังไงก็ไม่รู้สุดท้ายคืออเมริกามาตั้งฐานทัพที่นี่ได้นะครับแล้วก็ตัวโอกินาว่าเองเนี่ยก็ยังสามารถเป็นของญี่ปุ่นอยู่ได้ คนโอกินาว่าเนี่ย
โดยญี่ปุ่นห้ามมีฐานทัพเป็นของตัวเอง
โอ้โหนี่แทรกเข้ามาแบบ อันนี้เขาก็ต้องพอรู้กันบ้างคือญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีเรียกว่ากองกำลังป้องกันตนเองไม่มีเอ่อไม่มีกองทัพนะครับหลังจากสงครามโลกคือไม่มีกองทัพเดี๋ยวไปเกเรพูดง่ายๆ
<laughs> ค่ะ
นะฮะแต่ว่าก็ดังนั้นเนี่ยเขาก็จะไม่มีกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศไม่มีเลยนะแต่เขาก็จะมีฐานทัพของอเมริกานี่แหละคอยช่วยเหลือแต่เขาก็จะมีอาวุธที่แบบคอยยิงต่อต้านได้เขา
เขาสามารถป้องกันตัวเองได้แต่ไปทำอะไรคนอื่นไม่ได้
อ่า ถูกคืออาวุธเนี่ยจะไม่ใช่อาวุธแนวลุกลานจะเป็นอาวุธแนวป้องกัน
อืม ค่ะ
นะครับ พูดถึงป้องกันนะเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยนะมีมีเป็นเป็นไฮดรอลิก
ค่ะ
นะฮะ สับด้านเหนือ
โอ้ใช่เจ๋งมาก
เอ่อในด้านเหนือของของของเกาะนะฮะ สูงห้าเมตรเผื่อมีสึนามิ
คือคือจะเป็นกำแพงที่เหมือนว่าฝังอยู่ในพื้นดินเลยค่ะรอบๆเลยเพราะว่าที่เนี่ยมันมีพายุมันมีอะไรเงี้ยบ่อยมาก
อืม
ก็เขาก็ต้องมีอ่ะเนาะ
เขาบอกว่าโอกินาว่าเนี่ยเป็นเมืองนะฮะที่มีพายุเยอะที่สุด
อืม
ที่สุดของญี่ปุ่นเลยมีทั้งพายุไซโคลนไต้ฝุ่นแล้วก็มีนี่นะเอ่ออะไรนะแผ่นดินไหวคือครบทุกอย่างมีครบทุกอย่าง
ทุกอย่าง ทุกอย่าง ทีเนี้ยไอ้กำแพงที่มันฝังอยู่ใต้ดินนะคะแล้วพอมี
อ่า
indicator มาว่าหุยมันจะมีแบบพายุหรือมีอะไรสึนามิอะไรเข้ามามันก็จะวืดขึ้นมาแต่
อ่า
กันได้เนี่ยกันได้แค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับว่าภัยธรรมชาติมันแรงแค่ไหนด้วยนะ
อ่าซึ่งความสูงของมันคือ ห้าถึงสิบ เมตรนะฮะก็แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่จุดแล้วแต่อะไรนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
และที่สำคัญที่สุดคือที่นี่เนี่ยมีพายุหรือไต้ฝุ่นเนี่ยเยอะซะจนว่าปกติเนี่ยถ้าเกิดมันมาที่เมืองไทยเนี่ยเขาตั้งชื่อกันเพราะว่ามันเป็นเรื่องตื่นเต้นไงเราไม่ค่อยเจอสมมติพายุเออแซนดี้เฮอริเคนคือมันจะมีชื่อทั้งหมดเลย
ค่ะ
ที่นี่เป็นเบอร์เพราะว่ามันขี้เกียจตั้งชื่อคือเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่
ใช่เพราะว่าเยอะมาก
คือมันมาเยอะมันมาเยอะจนมันไม่ตั้งชื่อแล้วมันแบบเออกูตั้งไม่ไหวเนาะเออเป็นอย่างนั้นฮะไป
อืม
โอ้โหนี่ครับคุณผู้ชมเขามีเตือนด้วยนะครับว่ามีงูพิษด้วยเขาบอกว่าที่โอกินาวาแห่งนี้นะฮะมีงูพิษเยอะมาก และตอนนี้เนี่ยเฮ้ยผมรู้สึก พายุหมายเลขหนึ่งมาแล้วเปล่าวะเนี่ย รู้สึกทำไมลมแรงหัวหัวเสียทรงมากเลยทีเดียว ขึ้นรถดีกว่า เมื่อกี้นะครับไกด์ซื้อมาฝากผมฮะให้ผมลองครับเขาบอกว่านี่คือโดนัทของโอกินาวา
ของลีก็เป็นน้ำมะนาวค่ะเป็นมะนาวที่มีแค่ที่โอกินาวา
โดนัทไม่รอด เย็น เย็นมากแล้วแข็งแล้วเหมือนแบบ ไม่รอด
น้ำลีรอดเพราะว่าเย็น
มันเหมือนโดนัทถูกๆที่ขายตามบ้านเรานะครับ
ตอนนี้นะคะเรานั่งอยู่บนเขาค่ะ นี่ข้างหลังนะคะ เห็นวิวเยอะมาก เราไม่ได้มานั่งชมวิวเฉยๆนะคะ แต่เรามีเหตุผลค่ะ นี่หันมาทางนี้อ่าเดินมาแล้วคนนี้ก็มัวแต่ไลฟ์อยู่
นี่ผมกำลังไลฟ์อยู่ ผมไลฟ์อยู่นะเนี่ย
เรามาทำอะไรคะ
อ๋อ นี่คืออัดรายการอยู่เหรอ
อัดรายการอยู่ อ่ะหนึ่ง
อ๋อโอเค
เรามาทำอะไรคะ
เรามาถ่ายรายการนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Pizza in the Sky
พิซซ่า in the sky เพราะว่าเขานั่งทานพิซซ่า แล้วก็มีวิวของโอกินาว่าเยอะมาก
อ่า
แล้วร้านนี้นะ มันตลกมากคือ เพราะว่าทั้งเมนูมันมีให้เลือกแค่พิซซ่าหน้าเดียว คือไม่ให้เลือกแล้ว
เขาพูดซ้ำกับผมได้เลย
ฮะ
ผมพูดในไลฟ์ได้เลย
ไอพูดในรายการ
รู้ พูดให้ฟัง
โอ้ยอะไรเนี่ยขัดจังหวะมากเลย ค่ะ ถ้าเกิดว่าเลือกนะคะ เลือกพิซซ่าหรือไม่ก็สลัด แล้วก็มีน้ำต่างๆ แค่นั้น แล้วพิซซ่าก็จะมีหน้าหน้าเดียวให้เลือก คือไม่เอาพิซซ่าหน้านี้ก็เอาสลัดไปแล้วกัน สลัดก็มี dressing เดียวค่ะ แล้วก็ได้ยินว่าพิซซ่าอร่อย อร่อยไหม เดี๋ยวเราจะไปพิสูจน์กันด้านใน
ครับคุณผู้ชมครับ ผมกำลังถือเมนูอยู่ แล้วก็
ร้อนหรืออะไรกันแน่คะ
ป่าผมหิวมาก ผมรอมาชั่วโมงแล้ว นี่คือเวลานะครับ ณ ปัจจุบันนะฮะ ที่นี่นะฮะ บ่ายสามโมงยี่สิบนาทีนะฮะ แล้วเราสองคน
ค่ะ
ยังไม่ได้ทานอาหารเช้า
หิวมากค่ะฉะนั้นถ้าไม่อร่อยนี่แย่แน่ๆ
คือหิวมาก คือพิซซ่าเนี่ยมันไม่มีทางจะไม่อร่อย
แต่ลิเชื่อว่ามันต้องอร่อยไม่งั้นคนมันไม่แน่นขนาดนี้วิวอย่างเดียวมันก็กินไม่ได้นะ
แต่ แต่ผมมั่นใจว่ามันไม่ได้อร่อยไปกว่าพิซซ่าที่เมืองไทยที่เรากินอะ
อ๋อแน่นอน แต่อันเนี้ยมันเขาเรียกว่าพิซซ่า in the sky ไง คือมันเป็นพิซซ่าที่อยู่บนเขาแล้วก็มีวิว มันก็เปลี่ยนบรรยากาศ
อืมถ้ากินที่คอนโดผมที่กรุงเทพก็เห็นวิวสวยเหมือนกัน
พูดอยู่นั่นแหละ คนนั่งรอตั้งชั่วโมงหนึ่งพูดอยู่ได้ว่ากินที่บ้านดีกว่า แล้วรอทำไม เสียบรรยากาศยิ่งหิวหิวอยู่
กำลังคิดอยู่ในใจว่าเดี๋ยวไปกินราเมงดีกว่าไปตอนแรกมันเพราะว่าคนรถเราอ่ะกินเสร็จไปแล้วตอนเนี้ยคือคนรถเนี่ยมาส่งเราไปกินข้าวเสร็จแล้วมันกลับมาแล้วอ่ะแล้วเรารู้สึกว่านี่นี่เราพลาดหรือเปล่าวะแต่โอเคคนเยอะขนาดนี้
เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะลองพิซซ่าดูว่าควรมาไหมอะถ้ามันอร่อยดี
คนเยอะขนาดนี้
มีวิวก็มาได้นะเอาบรรยากาศ
มันต้องอร่อยมากถ้าถ้าผมจะพูดว่าอร่อยแบบต้องมาเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะถ้าต้องมารอชั่วโมงหนึ่งอ่ะมันต้องอร่อยแบบอร่อย animal อ่ะ
มาแล้ว
นี่ครับ สลัด โอ้โห ขออนุญาตนะฮะเดี๋ยวนะถ่ายรูปก่อนเพราะว่าเราเป็นสังคมยุคใหม่ฮะ โอ้นี่ชา โอ้โหยิ่งใหญ่ว่ะ โอ้โหตกใจอ่ะ แป้งดีนะจับดูแป้งดีเลย เฮ้ยเริ่มมีความหวังเว้ย โอ้ ดูดิชีสเชิ้ต เหนียวหนึบ
เฮ้ยจะบอกว่าซอสเผ็ดเขาอร่อย
ซอสพริกอร่อย
อืม
ถือว่าพิซซ่าที่อร่อยเลย
อืม
แต่ไม่ใช่หนึ่งชั่วโมง
อืม
อืมคืออร่อยรอสิบห้านาทีผมอร่อยอะ รอชั่วโมงหนึ่งผมว่าไม่ ไม่ชั่วโมง
เอาอย่างนี้ไหม
อืม
รีว่าสรุปได้แล้วค่ะ ถ้ามีเวลาเหลือมาโอกินาว่าแล้วไม่ได้มี schedule ที่แน่น
อืม
ไม่ได้ต้องทำอะไรมากมายนะ ก็มาเถอะ มันก็เหมือนแบบขำๆนั่งดูวิวถ่ายรูปไปต่อคิวไปด้วย
นั่งดูวิวไปเรื่อย
เพราะว่าที่เนี่ยจองไม่ได้ ยังไงก็ต้องมาเอาคิว แล้วก็ก็คือเอา feel อะแล้วพิซซ่ามันก็อร่อยดีจริงๆ
ๆเออ ใช่ใช่มันอร่อยดี
อืม แต่ถ้า expect ว่าแบบ เอ่อ
คุ้มค่าหนึ่งชั่วโมงอ่ะไม่
อย่างนั้นอะไม่ แต่ถ้าคุณชิลคุณมาแบบชิลๆอะมันอร่อยดีค่ะ
เสาร์หน้านะครับจะพาคุณผู้ชมไปชมอควาเรียมที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่นห้ามพลาดนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วสวัสดีครับ
มาแล้วค่ะเรากำลังจะไปอควาเรียมค่ะ
นี่ อควาเรียมที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่นเป็นอันดับที่สองของทั้งโลก
อันนี้เรียกว่าปลาปูค่ะ เพราะว่าใหญ่มาก
โอ้โหมันใหญ่จริงๆคือดูดิ
ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าทานอะไร
ที่อยู่ที่โตเกียว
เพราะว่าดูเตานะคะ
อ่านั่นก็คือเทปปันยากินั่นเองนะครับ อันเนี้ยอิเซบิครับจะแพงกว่ากุ้ง lobster ที่เรารู้จักกันเนี่ย
ว้าวไอ้ยา